สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธรรมก๊อตนะครับผม วันนี้เราก็อยู่กับ พระเอกของเรานะครับ ไม่รู้ว่ามันเป็นรถผู้ชายหรือรถผู้หญิงอะ <laughs> เราก็บอกไม่ถูกอยู่กับพระเอกแล้วกันนะครับผมนี่คือสมาชิกใหม่ของช่องธรรมก๊อตนะครับ คือเป็นรถของภรรเมียออกมานะครับ ก็คือเดี๋ยววันนี้จะมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ฟังหลายๆช่องเขาก็รีวิวกันมาแล้วแหละแต่ว่าเราเพิ่งได้รถนะครับผม เพิ่งได้รถมา ได้กี่วันแล้วเธอสี่หรือห้าประมาณ 4-5 วัน นะครับผมแล้วก็ได้ใช้ออกทริปจริงๆแล้วนะครับก็ทดสอบสมรรถภาพ สมรรถนะให้ท่านผู้ชมได้ดูแล้วนะครับว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบาย นะครับผมเดี๋ยวเราจะมารีวิวตั้งแต่ชุดหน้ายันข้างหลังเลยแล้วก็ EP ต่อไปเดี๋ยวผมจะบอกข้อดีข้อเสียของรถคันนี้ให้ฟังกันนะครับ มันไม่เชิงว่าข้อเสียมันเชิงแบบว่าข้อที่แบบว่า น่าพิจารณา โอเคเดี๋ยวเราจะมาไล่ตั้งแต่ข้างหน้าเลยเดี๋ยวขอปิดไฟกันแล้วกัน อธิบายก่อนชุด รถคันนี้ ไม่มีเบ้ากุญแจนะครับสำหรับคนที่ ขี้หลงขี้ลืมกุญแจแล้วก็ เรื่องระบบนิรภัยนะครับแล้วก็เวลาถ้าเป็นระบบเตาแก๊สอะบางทีเราลืมปิดจนสุดใช่ปะมันก็ยังมีเสียงร้องอยู่อย่างเช่น nmax นี่คือแบบประจำเลย นะครับแต่คันนี้ก็คือเดินห่างจากตัวรถคือทุกอย่างตัด นะครับอันนี้คือกุญแจ นะครับ ก็คือเดินห่างออกจากตัวรถประมาณนี้ รถแม่งดับแล้ว นะครับผมเดี๋ยวเราลองให้ดู สมมุติว่าเราไปเดินห้างแล้วเราลืมปิดรถ รอแป๊บ ดับละ สัญญาณห่างประมาณนี้ดับละ นะครับผม อันนี้ก็ระบบของ safety รถนะครับต่อมาเราจะมาไล่ตั้งแต่ข้างหน้าเลย ชิวเดิมของรถจะเป็นชิวใสนะครับมันจะไม่เหมือนตัว 350e ตรงที่ว่ามันไม่มีช่อง อะไรเลยนะครับก็จะเป็นชิวปรับระดับได้เหมือน adv เลยก็คือหมุนสลักตรงนี้ สลักมันพอสลักมันเด้งออกใช่ปะสามารถยกได้5ระดับ 1 2ละ3 4 5มันยังแข็งอยู่1 2 3 4 5ประมาณนี้ แล้วก็ต้องล็อกด้วย นะครับผม อันนี้มันเป็นสลักล็อก แล้วก็ต่อมาก็คือไฟ ไฟมันจะเป็นไฟวิ่งอ่ะ มันจะไม่เหมือนไฟแบบเหมือนคลิกเหมือน Aerox ที่มันจะเป็นไฟแบบติดทื่อๆเลยใช่ไหมแต่อันเนี้ยมันจะเป็นเวลาเราเปิดเครื่องปุ๊บมันจะเป็นไฟวิ่ง เดี๋ยวให้ดู นี่มันจะเป็นวิ่งอย่างนี้ แล้วก็ติดค้างนะครับผม ถ้าเรายังไม่สตาร์ทรถไฟหน้าจะไม่ติด นะครับ แล้วก็ ไฟก็จะให้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ LED โปรเจคเตอร์นะครับผม นี่มันจะมีทั้งไฟสูงไฟต่ำ ไฟสูงจะเป็นหลอดคู่ใน ไฟสูงหลอดคู่ใน ไฟต่ำหลอดคู่นอก นะครับผม ต่อมาก็จะเป็น crash bar เอ้ย signature ของเขาคือกล้อง กล้องเป็นกล้องของ Sony นะครับ Full HD หน้าหลังเลย นะครับ แล้วก็จะเป็น จุดต่อไปก็จะเป็น ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวเป็น LED รถคันนี้ Full LED ทั้งหมดเลย ไฟนะครับ จะเป็นไฟเลี้ยวแบบให้ตัวได้ เนี่ยล้มแล้วไม่หัก แล้วค่อนข้างเหนียวด้วย นะครับ แล้วก็พัสดุก็จะเป็นพัสดุ ABS รถคันนี้จะเป็นพัสดุ ABS นะครับ แล้วก็ จุดต่อไปอันนี้ คือแบบ สวยมากเลยนะ ปกติไม่ค่อยเห็น นะครับ เป็นลายฟอสหรือลายหินอ่อน เป็นพลาสติกนะ ไม่ใช่คาร์บอน ต่อมาก็จะเป็น crash bar นะครับ ที่แถมมาจากศูนย์เลย แล้วก็โปรเจคเตอร์ นะครับ เท่ากับว่ารถคันนี้มีไฟอยู่ทั้งหมด 6 หลอด 350e ก็จะมี6 หลอดเหมือนกัน แต่เขาจะรวมกันอยู่ไฟหน้า แต่ 368G จะมีไฟนี้แถมมาด้วย เท่ากับว่า 6 หลอด ก็เป็นโปรเจคเตอร์เหมือนกันนะครับผม พร้อมกับสวิตช์ที่แฮนด์ในตัวเลย ก็คือเป็นของศูนย์ เนี่ยเขาสลักว่า Zontes อันนี้ก็คือไฟที่สลัก Zontes ของศูนย์เลย นะครับ ต่อมา ในเรื่องของโช้ค โช้คคู่หน้าจะเป็นโช้ค upside down หัวกลับนะครับ พร้อมกับเลดไอ port radial mount ไอที่ใส่ปั๊มเบรกแต่งได้อะ เนี่ย ขาจับ radial mount นะครับ ก็คือสามารถยัดปั๊มเบรกแต่งได้เลยนะครับ แล้วก็จานกลม จานจะเป็นจานกลมขนาดพอๆกับ 650 เลยนะครับ เท่าที่เทียบกับเพื่อนๆเมื่อวาน นะครับ ต่อมาก็จะเป็นนี่ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆคือเขาเจาะรู ให้ด้วย เหมือนไม่รู้ช่วยอะไร แต่ว่ามันก็ดูสวยไปอีกแบบ นะครับ ต่อมาเลย เรื่องรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเขาก็แถมมาด้วยนะครับ อันนี้ ก็คือการล้มการโดนบาร์อีกทีหนึ่งเวลาบาร์ถลอก ซึ่งแฟนผมจัดมาละ ล้มมาแล้ว นะฮะ แล้วก็ เราขึ้นมาข้างบนก็จะเป็นการ์ดแฮนด์ นี่ถ้าล้มแปะ จุดมันจะมีอยู่3จุดหลักๆที่รับก่อนเลยนะครับก็จะมีตรงนี้ การ์ดแฮนด์รับก่อน ตรงนี้รับก่อน ตรงนี้รับก่อน การ์ดท่อ ซึ่งเราสบายใจได้ไม่ถึงชุดสีรถแน่นอน นะครับผม แล้วก็กระจกนี้จากการใช้งานก็คือใช้ได้ดีมากกระจกใหญ่แล้วก็ องศาของกระจกอ่ะไม่โดนมันจะไม่โดนรถเก๋งกับรถกระบะแน่นอนแต่ถ้าเป็นรถ6ล้อรถที่มันมีกระจกหูช้างอ่ะหรือไม่ก็รถที่มันเป็นรถบรรทุกอ่ะโดนนะครับ แต่ส่วนใหญ่อ่ะ ไอเนี่ยจะไม่โดนไอเนี่ยโดน ต้องระวัง แล้วก็ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆก็คือการเบรกนะครับการเบรกสองฝั่งนี่มีที่ปรับระดับให้ด้วยเห็นปะสำหรับใครมือยาวต้องการแบบว่าเบรก ระยะเบรกเยอะๆหน่อย นี่เห็นปะปรับออกได้แล้วเบรกคุณก็จะ ยาวขึ้นมาอีก ถ้าเรามือสั้น บิดสุดเลยก็ได้ นี่เป็นไง เท่จัด นะครับแล้วก็มาพร้อมกับกระปุกเบรกน้ำมันเบรกที่ค่อนข้างใหญ่ สมส่วนกับตัวรถ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาอธิบาย ตรงนี้ต่ออันนี้เขาก็แถมให้มานะ ปกติรถที่ผมเคยเห็นทั่วๆไปเขาก็จะเป็นแผ่นยางทื่อๆเลยใช่ไหม แต่อันเนี้ยคือเขาให้มาแบบแต่งมาแล้วอะ เราไม่ต้องไปแต่งเองนะครับแล้วก็ ชิ้นต่อไปก็คือ ดูอันนี้ก่อนแล้วกันอันนี้คือที่เปิดปิดจะอยู่ข้างในนะครับล้วงมือเข้าไปมันจะมีสลัก เปิดออกมานะครับ รถคันนี้จะมีจุดชาร์จอยู่ทั้งหมด3จุด ตรงนี้1จุด ตรงนี้อีก1จุด นะครับ มันจะเป็นType A กับ Type C นี่เขาใส่มาให้แล้ว นะครับส่วนเรื่องกำลังไฟวัตต์นี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ลืมบอกไปโช้คปรับได้ด้วยนะ นี่ หัวโช้คเป็นระบบ สามารถปรับได้ แต่ไม่ได้ปรับออโต้นะ ครับแล้วก็ความลึกของอันนี้ก็เปรียบเทียบถ้าเป็นโทรศัพท์ของแฟนผมก็iPhone ได้อยู่แล้วก็ใส่กระโปรงกระเป๋าแล้วก็น้ำขวดเล็กได้อยู่นะครับ ความลึกของมันก็
หนึ่งเขต
ประมาณนี้ หนึ่งฝ่ามือ ความสูงก็น่าจะใส่ขวดน้ำขวดเล็กได้อยู่ นะครับ แล้วก็ช่องนี้จะเป็นช่อง service นะครับหรือว่าเป็นช่องชาร์จไฟ รถคันนี้ไม่ใช่ไฮบริดนะครับแต่ว่าเวลาแบตเสื่อมหรือแบตอะไรเขามีที่ชาร์จไฟให้ด้วยนะครับ แล้วก็ signature ของคันนี้ก็คือมีที่ห้อยแกงด้วยนะครับสำหรับคุณแม่บ้าน เนี่ยสามารถเปิดปิดได้คือเราไม่ต้องไปแต่งเพิ่ม คราวนี้ถังน้ำมันบรรจุอยู่ที่17ลิตรนะครับ คือมากกว่า650แน่นอน เติมประมาณ600กว่าบาทเอ้ย500กว่าบาทเกือบ600เต็มถัง ก็สามารถไปกลับ เท่าที่ผมคำนวณระยะทางนะถ้าเราบิดประมาณ100ถึง120อ่ะ สามารถไปกลับชลบุรีได้ ไปกลับได้รอบหนึ่งแล้วก็ไปได้อีกรอบหนึ่ง นะครับ ก็ถือว่าประหยัดพอสมควรอันนี้ผมยังไม่ได้จับค่าว่ามันกินน้ำมันเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับแต่ถามว่ามันประหยัดไหมมันก็ประหยัดอยู่ในระดับหนึ่งนะ แต่ถ้าเกิดผมเนี่ยอย่างผมเนี่ยคือซัดทดสอบสมรรถนะรถ ผมก็ซัดแม่งเลย140 150มันไปได้ถึงประมาณ154อ่ะ สำหรับไซส์ตัวผมนะแล้วก็บวกกับลมที่มันค่อนข้างแรง มันก็ได้ประมาณ154แต่ว่าต้องเอาชิวลงนะ ถ้าเอาชิวขึ้นนะไม่ถึง แล้วก็ต้องหมอบด้วยเพราะว่าเราเอาชิวลงแล้ว ลมมันจะปะทะหัวเราเต็มๆเลย ต้องหมอบสู้ด้วยนะครับ อันนี้สำหรับถ้าเกิดว่าเราจะขับแบบ racing นะ แต่จริงๆรถคันนี้มันไม่ได้สร้างมาเพื่อ racing นะมันสร้างมาเพื่อลุยแบบพื้นที่แบบเนี้ย หรือไม่ก็เป็นการท่องเที่ยว adventure อะไรพวกเนี้ยนะครับ แล้วก็ ต่อมาก็คือ ที่พักเท้า ที่พักเท้ามี2จุดสำหรับคนขับยืน แล้วก็คนซ้อน แล้วคนซ้อนก็สามารถยืดขาได้โดยการมาเหยียบอันนี้ แต่ว่ารถคันนี้หม้อน้ำมันจะอยู่ตรงนี้อยู่ตรงโซนล้อนี้ คือ feel เหมือน bigbike เลยนะครับหม้อน้ำจะอยู่ตรงนี้ลมมันจะสวนย้อนขึ้นมานี่ พักเท้านี้จะร้อนหน่อยนิดนึง อุณหภูมิก็จะอุ่นๆหน่อยนะครับ ลมมันจะลอดเข้ามาสองฝั่งเลย นะครับผมแล้วก็ ต่อมาก็คือรายละเอียดของ อันนี้จะเป็นชุดข้างแล้วก็เป็นกองนะครับ กองนี้ก็จะไม่เหมือน Forza ตรงที่ว่ากองนี้จะเงียบกว่า Forza มันจะมีเหมือนเสียงดูดกองดังฟอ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 อยู่ตลอดเวลา อันนี้จะเงียบกว่านะครับ แล้วก็ มันจะเรียบไปกับรถเลยจะไม่โป่งไม่อะไรนะครับ สำหรับคันนี้ อัตราเร่งช่วงต้น ถือว่าดีมาก คือ ประมาณยังไงอะเวลาเราออกตัวจากไฟแดงอะคือเรารู้สึกได้เลยแม่งดึงแบบดึงเลยอะ มันจะพุ่งออกไปปู๊ดแต่พอความเร็วสักประมาณ30 130 ปลายๆถึง140จะเริ่มอื้อแล้วการที่จะวิ่งถึง150นี้ก็ต้องใช้เวลาแล้วนะครับผม มาต่อมาก็จะเป็นใต้เบาะ ใต้เบาะถ้าเกิดกุญแจอยู่ใกล้ๆสามารถกดปุ่มนี้ เพื่อเปิดใต้เบาะได้เลย ใต้เบาะก็จะแถมโช้คมา แล้วก็แถมไฟมา แต่ไฟนี้ก็ไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ ติดเองได้ก็คงต้องติดเพิ่มนะครับผม มีให้มาหลอดเดียว แล้วก็แถมหนัง กันรอยมาให้ นี่ นะครับ เป็นหนังกดไปค่อนข้างนุ่ม ก็คือใส่หมวกกันน็อกได้2ใบ มีหนังพวกนี้ก็ดีตรงที่ว่ามัน ไม่เป็นรอย หมวกเราไม่เป็นรอย นะครับ แล้วก็ จุดชาร์จแบตจุดที่3อยู่นี่ นะครับผม ก็ประมาณนี้ แล้วก็ออกรถเขาแถมกอง มาให้ด้วย กองแรกสำหรับเปลี่ยน 1,000 โล นะครับ
แล้วก็ได้ที่ชาร์จ ไฟรถด้วย
ที่ชาร์จไฟรถด้วยนะครับผม จุดต่อไป ไฟท้ายจะเป็นไฟที่สว่างเหี้ยๆเลยนะครับผม เป็นไฟ LED เป็นไฟขีด เหมือนสมาร์ทแต่ง เนี่ย ไฟท้ายจะเป็นไฟขีดๆ แล้วเวลากำเบรกโคตรสว่าง นะครับผม แล้วก็จุดนี้ก็จะเป็นจุด กล้องหลังนะครับ โซนี่เหมือนกัน ความชัดเท่ากับข้างหน้าเลยนะครับ Full HD เหมือนกัน แล้วก็ ครีบหลังก็จะเป็นแบบเหมือนกันลายฟอส ลายหินอ่อนนะครับผม รถคันนี้ยังไม่ได้ป้ายทะเบียนนะครับ พอดีเราเพิ่งออกได้ 4-5 วัน ก็ กำหนดการได้ทะเบียนก็เขาบอกว่าประมาณ 40 ถึง 60 วันนะครับผม แล้วก็จุดต่อไปก็คือโช้คสามารถปรับระดับได้ โช้คเป็นโช้ค sub tank นะครับผม ปรับระดับได้ ปรับระดับได้นะครับ ก็คือเนี่ย ปรับระดับแข็งอ่อน นะครับผม แต่ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าปรับได้ไหมนะครับ เพราะว่ามันมีรูให้ปรับ service อยู่ ต่อไปก็คือล้อจะเป็นล้อ tubeless นะครับ พร้อมกับยางที่แบบว่ายางพร้อมตะกุยเลยนะครับผม ข้อดีของยาง tubeless ก็คือ มันจะเป็นล้อที่สามารถให้ตัวได้เวลาเรากระแทก หรือเวลาเราลุยทาง adventure นะครับผม มันจะไม่เหมือนล้อแม็ก ถ้าล้อแม็กมันก็จะมีดุ้งมีแตกนะครับ ถ้ากระแทกแรงๆนะครับผม แล้วก็ให้ดิสเบรกมาหน้าหลังเลย ยางหลังจะอยู่ไซส์ อยู่ไหนวะ ยางหลังจะอยู่ที่ไซส์ 150/70 ขอบ 14 นะครับผม แบรนด์อะไรเนี่ย อะไรวะเนี่ย CST
อืม น่าจะของจริง
น่าจะของจีน แต่ว่า ทำไปเล่นไปของจีน ดูนี่ รอยเทโค้งผมอะ รอยเทโค้งเมื่อวานอะ อยู่ประมาณเนี้ย เกือบสุดหน้ายางอะ ถือว่าเป็นยางที่ค่อนข้างหนึบนะ ถ้าเราขับจนอุณหภูมิของยางมันถึงแล้วอะ เทโค้งได้เยอะนะครับผม แล้ว เอาจริงๆมันก็ค่อนข้างเกาะถนนอยู่นะ ถ้าอุณหภูมิยางถึงอะ ก็ ผมซัดโค้งมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ทดสอบสมรรถนะเรียบร้อย แต่ถ้าเกิดว่า เราขับที่อุณหภูมิเหมือนกับแบบเพิ่งขับอย่างเงี้ย แล้วอยู่ดีๆเราเทโค้งเลย อันนี้ผมก็ไม่แนะนำนะครับ เราต้องขับไปได้ระยะหนึ่งก่อนให้ระยะความร้อนของยางมันถึงก่อน เราถึงจะพร้อมเทโค้งนะครับผม ก็อันนี้ก็ถือว่าเข้าโค้งได้ดี ศูนย์ถ่วงได้ดี เวลาควบคุมง่ายมาก เบามากเวลาเราขับอยู่ แต่เวลาที่โยกรถตอนจอดอ่ะ ก็คือด้วยความที่มันสูง แล้วก็มีน้ำหนักนิดนึง นะครับ มันก็เลยยาก เดี๋ยวเรา แล้วก็ต่อมานะครับจะเป็นท่อ ท่อนี้จะเป็นท่อขนาดใหญ่เลย นะครับ เหตุผลที่เขาต้องทำท่อขนาดใหญ่ เพราะว่าหนึ่งคือต้องดักเรื่องท่อไอเสีย เพื่อที่จะให้มันผ่านยูโรไฟว์ นะครับผม แต่ว่าไอ บางท่อค่อนข้างใหญ่นะครับผม กาดท่อ ใหญ่มาก แล้วก็ เป็นพัสดุ ABS เหมือนกันนะครับผม เนี่ยดูดิ การเก็บรายละเอียดของเขา แต่ชอบคอท่อมากเลย มันจะไม่ใช่เลด มันไม่ใช่สีเลดที่แบบเงาจ๋า มันจะเป็นแบบคล้ายๆสีเลดงานยิงทรายนะครับผม แล้วก็ ความจุของน้ำมันเครื่องก็อยู่ประมาณ 1.55 นะครับ 1.55 ลิตร ครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ โดยรวมภายนอก ต่อไปจะเป็นโดยรวมของระบบรถ เมื่อกี้คัดไปแล้วแป๊บหนึ่ง เรามาดูจุดต่อไป อันนี้จะเป็น เซต หรือเอาไว้กดตกลงนั่นเอง อันนี้คือโหมด เอาไว้เลือก โหมดนะครับ เลื่อนไปเลื่อนมานั่นเอง ปุ่มนี้ อันนี้คือไฟสปอตไลท์ เปิดไฟสปอตไลท์ก็คือติดมาจากโรงงานเลยนะครับ แล้วฝั่งนี้ จะเป็นตัวปิดเปิด traction control นะครับผม กันล้อลื่น แล้วก็ตัวนี้จะเป็น
บอก
ฮะ อันนี้จะเป็นเปิดใต้เบาะนะครับ
ใต้เบาะ
อันนี้จะเป็นปิดเปิดเครื่องยนต์ ปิดเปิดรถ แล้วก็อันนี้จะเป็นโหมด Eco เนี่ย ตอนนี้เราใช้โหมด Eco อยู่ มันจะขึ้นว่า Eco แต่ถ้าเรากดอีกทีนึง มันจะเป็นการปิดโหมด Eco มันจะกลับเข้าสู่โหมดสปอร์ต อัตราเร่งจะสูงขึ้น ถ้าเป็นโหมด Eco มันจะหน่วงๆหน่อยๆนะครับ เหมือนกำลังม้าลดลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ปุ่มสตาร์ทปกติ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดู ก็อันนี้เอาไว้เหมือน bigbike หรือเหมือนมอเตอร์ไซค์คลาส150ขึ้นไปทั่วไปเนี่ยก็คือ เวลาดับเครื่องปิดเปิด อย่างเช่นรถติดอยู่ใช่ปะเราต้องการดับเครื่องก็ดับตัดสัญญาณไฟรถเลยนะครับ ต่อมาเราจะมาดูหน้าจอกัน อย่างแรกเราไปที่กดปุ่มเซตก่อน
กดค้าง
กดค้างไว้ มันก็จะกลับมาสู่หน้าเมนู เมนูแรก ถ้าเรากดตกลง กดเซต แต่ถ้าเราต้องการเลื่อนเมนูอย่างเงี้ย ให้กดคำว่าโหมด เนี่ย โหมดคือการเลือกเมนู อ่ะ เราจะมาดูเมนูแรกกันเลย Setting เข้าไป นี่ อันนี้คือตั้งเวลา
ใช่ใช่ไหมคะ
นะครับ ต่อไปก็คือบลูทูธ อันนี้ไม่รู้ว่าสามารถเชื่อมต่อบลูทูธอะไรบ้าง แต่มันเขียนว่า mobile Bluetooth อยู่นะ
มันจะเป็นบลูทูธเกี่ยวกับบลูทูธเกี่ยวกับเชื่อมหมวก อันนี้ไอที่มันมีแอป
เกี่ยวกับแอปโทรศัพท์
ที่มีใช่
แล้วก็สามารถ
เอาไว้สตาร์ท
ฮะ
อันนี้เอาไว้เชื่อมสตาร์ทไง
อ๋อ
เพราะมันใช้บลูทูธ
อ๋อ นะครับ แล้วก็จุดต่อไปก็คือเลือกเป็นกิโลกับเลือกเป็นไมล์ได้นะครับ ไมล์ก็สำหรับต่างประเทศเขาใช้กันเป็นไมล์ ต่อไปก็คือภาษา แต่ไม่มีภาษาไทยนะ
แล้วภาษาที่อ่านได้คืออังกฤษจบ
อังกฤษ จีน แล้วก็ เมนูต่อไปก็คือไฟหน้าจอเนี้ย ความสว่างของไฟหน้าจอ ตอนนี้เราปรับออโต้อยู่ มันมีทั้งหมด 5 ระดับ ระดับ 1 2 3 4 5 ก็จะสว่างจะจ้าหน่อย แต่เราสามารถปรับเป็นออโต้ได้นะครับผม มันก็จะหรี่ตามสภาพอากาศเลย อย่างฟ้ามืดก็หรี่นะครับผม กดย้อนกลับ ต่อมาจะเป็นเรื่องของหน้าจอ สามารถเลือกหน้าจอได้ 5 หน้าจอ สำหรับใครที่จะเชื่อมแอป ต้องไปที่หน้าจอนี้ แล้วต้องมีคำว่า ต้องมีไอ้นี่ด้วย ต้องมี Zontes Smart App แล้วก็ลงทะเบียน ก็คือกรอกเลขถัง กรอกตัวเครื่อง แล้วก็กรอกชื่อเรา แล้วก็ลงทะเบียนเรียบร้อย ถึงจะเชื่อมได้นะครับผม อันนี้คือหน้าจอแรกที่เราเลือกนะครับ ทำไม ไปที่หน้าจอใหม่ อะไรวะ
พี่หรอก
กุญแจอยู่นอก อยู่ไกลเกินเหรอวะ อยู่ข้างหลังเธอ
บ้าแล้วใส่มันยังติดนี่
อ่ะ เอาใหม่ ไปที่ปุ่มเมนู เราไปเลือกหน้าจอใหม่
กดปิดวะ
ไปที่หน้าจอ มีให้เลือกด้วยกัน5 โหมดนะครับ อันแรกคือโหมดสปอร์ต อันนี้คือ2 อันที่2ก็จะเป็นโหมดอะไรไม่รู้ น่าจะโหมดชิลมั้ง
ตาย
นะครับ โหมดแม่งก็จะดูล้ำๆหน่อย ต่อมาก็จะเป็นโหมดทั่วไปที่คนนิยมใช้กันนะครับ ก็คือโหมดนี้ มันจะมองทุกอย่างได้ง่ายหมด
อเวนเจอร์
แล้วต่อไปก็จะเป็นแสดงแบบเป็นกราฟ นะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นเนี่ยแหละแบบเชื่อมจอ นะครับผม ก็ถ้าใครอยากรู้ว่าเชื่อมจอแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวผมแปะคลิปให้
เขาทำกุ้งกุ้งกังกัง
<laughs> นะครับ นี่มันจะให้สแกนสำหรับ 368G นะครับผม ก็ต้องแสดงความเสียใจกับ Android ด้วยนะครับ ก็คือ Android ยังเชื่อมไม่ได้ ผมพยายามเชื่อมแล้วเชื่อมไม่ได้ ต้อง iOS นะครับ เพราะว่า iOS จะมีถ้าพิมพ์ในเขาเรียกอะไรนะ Google Play
แอปสโตร์
App Store ก็คือมันจะมีให้เลือกนะครับ เนี่ย Zontes Smart แต่ถ้าเกิดพิมพ์ใน Android ใน Google Play ใน Play Store ไม่เจอนะครับ แอป Smart จะเจอแต่Zontes Store นะครับ Store ก็คือจะเป็นรายการรถทั้งหมดของ Zontes ซึ่งไม่สามารถเชื่อมต่อได้นะครับ อันนี้ก็คือสามารถเชื่อมต่อได้ ได้เฉพาะแค่ iOS อนาคตเขาอาจจะมีการอัปเดตอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็รอติดตาม แล้วก็แอป Carbit ไม่สามารถเชื่อมต่อได้ ผมลองแล้วนะครับสำหรับ Android ก็ต้องแสดงความเสียใจด้วยนะครับ เซตหน้าจอกลับมาเป็นหน้าจอเดิมก่อน เอาที่เราใช้ประจำต่อมาเราจะมาดูเมนูถัดไป อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับการ service รถนะครับ เนี่ยเป็นการ reset หลัง service และอันนี้ก็จะเป็นการบอกทุกๆอย่างเกี่ยวกับรถนะครับผม ถ้าเกิดว่ายางหลังหรือยางหน้ารั่ว ล้อไหนรั่ว ล้อนั้นจะเป็นสีแดงนะครับผม มันจะมีเซ็นเซอร์อยู่ที่ล้อนะครับผม เมนูต่อไป อันนี้จะเป็นเมนูของกล้องหน้ารถนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอะไรวะเธอ
ไม่รู้
ลองกดเข้าไป
Stop record เราไม่ต้อง stop นี่เรามัน
อ๋อ stop ก็คือการหยุดถ่ายหรือการถ่าย แต่จริงๆมันก็ถ่ายของมันอยู่แล้วนะ การ delete การอะไรอย่างนี้ ต่อมาก็จะเป็น เปิดกล้องหน้านะครับผม อันนี้ก็จะเป็นกล้องหน้า เป็นไง บอกวันเวลาพร้อม คือเหมือนกล้องรถยนต์อะ แต่ค่อนข้างชัดนะครับผม กดย้อนกลับ กดเซต เอ้ย กดโหมดค้าง ก็จะกลับมาหน้าเดิม แล้วก็โหมดเหมือนกัน เพื่อที่จะเลื่อนไปเมนูถัดไปก็คือกล้องหลัง นี่กล้องหลัง กล้องหลังเขาค่อนข้างชัดนะครับผม ต่อไป อุ้ย กลับ อันนี้ เมนูนี้จะเป็นเกี่ยวกับการกล้องล้วนๆ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่กล้องมันบันทึกไว้เราสามารถเรียกดูได้นะครับผม โฟแม่งเอ้ยเป็นภาษาอังกฤษล้วนเลย
อ่านไม่ออกไม่รู้
เนี่ย
อ๋อนี่คือ
อันนี้ก็คือสามารถเลือกดูไฟล์ได้ แล้วก็เข้าไปโหลดในแอปได้เลยนะครับผม แอปZontes Smart นะครับ ก็สามารถเข้าไปโหลดได้
เขาบอกว่ากี่เดือนน่าจะลบใหม่
ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้มันจะลบออโต้เหมือนกันนะท่านผู้ชม กดกลับ ต่อมาก็จะเป็น อะไรเอ่ย ปิดเปิด ABS นะครับผม สำหรับปิดเปิดล้อหลัง สำหรับแนวคนที่จะขับ สไตล์แบบ Adventure Enduro นะครับ ที่ต้องแบบว่าเลี้ยวโค้งแล้วให้ท้ายสะบัดอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเมนูรถ ก็คือออปชันนี่คือให้มาล้นๆเลย แล้วก็ล้นจนเราใช้ไม่หมดอ่ะ คือบางอย่างเราก็ไม่ได้ใช้ แต่ว่าเขาให้มานะครับผม เล็กๆน้อยๆก็ประมาณนี้ สำหรับรถคันนี้เธอออกมาเท่าไหร่นะ ราคาจริงอยู่ที่
182,000
182,000 เอ้ย 2,000 หรือ 20,000 2,000
2,000 182,000 กว่าบาท
แล้วก็ จองรถไป 1,000 แล้วก็ถ้า
เป็นของแถม
จองรถเราจะได้เงินคืนตอนที่เรามารับรถ
เป็นส่วนลด
นะครับ 1,000 บาท แล้วก็มีค่าประกันรถหายเท่าไหร่วะเธอ
ยังไม่ได้ทำ
ประกันรถหายเราทำแล้ว มันรวมไปกับในนั้นแล้ว
6,000เหรอ ไม่ ไม่รู้ อันนี้ไม่รู้จำไม่ได้
ก็ เพราะว่าเราได้เงินทอนมาแค่ 1,000 กว่าบาท เพราะว่าประกันรถหาย น่าจะทำรวมกันไปแล้ว เพราะว่าเราจ่ายเงินดาวน์แต่ว่าเขามี gift voucher ให้ 4,000 นะ แล้วเราได้เงินทอนมา 1,000 แสดงว่าทำไปเรียบร้อยแล้ว รถคันนี้ดาวน์อยู่ที่ประมาณ 36,000 ส่ง 5,500 30 งวดนะครับผม ก็วิธีการออกรถก็เหมือนพนักงานทั่วไป อย่างเช่นแฟนผมก็เป็นอาชีพพยาบาลก็ยื่นสลิปเงินเดือนยื่นอะไรทุกอย่างนะครับ ก็สำหรับใครที่จะออกรถก็เตรียมสลิปเงินเดือน หรือไม่ใครที่ทำงานอิสระก็เตรียม statement ให้ดีนะครับเตรียม statement ให้ดีๆ แล้วก็ยอดดาวน์ของเราดาวน์ประมาณ 20% นะครับ ก็ประมาณนี้ท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปรีวิวข้อดีแล้วก็ข้อพิจารณาให้กับท่านผู้ชมได้รับรู้กันนะครับสำหรับรถคันนี้สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับที่รับชมจนจบ บ๊ายบาย